สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Wonderpeach Video นะคะสำหรับลุควันนี้เนี่ยเราจะมาแต่งหน้ากันเป็นลุคที่พีชแบบอยากแต่งมากแล้วก็แบบชอบมากนะคะสำหรับลุคนี้เป็นลุคใน เอ็ม วี ตัวใหม่นะคะเพลง Lion Heart ของ Girl Generation นะคะ โดยลุคที่พีชหยิบมาแต่งเนี่ยเป็นลุคของ Tiffany คือพีชก็ได้ทำการเปิดโหวตนะคะใน Facebook แฟนเพจของพีชว่าอยากจะเห็นลุคของใครนะพีชมีลุคแทยอนลุคทิฟฟานี่แล้วก็ลุคของยูรินะคะซึ่งเป็นสามสาวที่พีชชอบมากนั่นเองนะคะก็เลยเนื่องจากว่าเราผมค่อนข้างเข้มสีดำนะคะพีชก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราแต่งลุคของทิฟฟานี่ดีกว่านะคะลุคนี้ก็จะเป็นประมาณว่า glow glow ชมพูหวานๆคือพีชเอาลุคมาจาก เอ่อเป็นฉากที่เต้นกันหลายๆคนนะคะใส่ชุดแบบสีขาวอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ามันมันแปลกดีเราไม่ค่อยได้แต่งอย่างนี้เท่าไหร่เลยเนาะก็เลยจัดมาให้เพื่อนๆแฟนๆทั้งหลายได้ดูกันนะคะหวังว่าจะชอบลุคนี้กันนะคะแล้วที่สำคัญแต่งไม่ยากเครื่องสำอางก็หาได้ง่ายๆแล้วก็ไม่ซับซ้อนเลยมากมายนะคะไปดูกันดีกว่าค่ะว่าพี่แต่งลุคนี้ยังไงค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะพี่จะเริ่มด้วยน้ำแร่ค่ะตัวนี้ใช้บิกินนะคะ ฉีดทั่วหน้าเลยน่าจะได้ไม่แห้งช่วงนี้มันจะแห้งหน่อยนึง จากนั้นนะคะพี่ก็ตามด้วย Smooto บี บี Cream นะคะตัวนี้เป็นแบบ เซเว่น in วัน ก็จะช่วยให้ผิวเนี่ย กระจ่างใสขึ้นแล้วที่สำคัญก็คือมี เอส พี เอฟ ห้าสิบ ด้วยก็เป็นกันแดดไปในตัวเนาะ
달라진 게 없어 여전해. 난 애가 타고 또 타 사냥감 찾아 한눈 파는 너.
ถ้าใครไม่มีรอยสิวหรือว่าอะไรมากมายนะคะก็สามารถใช้ตัวนี้เดี่ยวๆก็ได้เพราะว่ามันก็ช่วยในการปกปิดได้ระดับหนึ่งแต่ว่าพีชเหมือนมีรอยสิวค่อนข้างที่จะ เห็นชัดนะเดี๋ยวเราจะลงรองพื้นเพิ่มนะคะ และเนื่องจากที่ต้องการการปกปิดเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะวันนี้พี่จะใช้ Revlon Photo Ready ค่ะตัวนี้ก็จะมีเนื้อ shimmer นิดนึงให้ผิวเนี่ยมันดู bling แล้วก็ bright มากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยววันนี้เราใช้คู่กับฟองน้ำนะคะตัวนี้คือฟองน้ำของ Mivagirl นะคะ ดึงๆ แล้วก็ลง
우, 넌 자유로운 영혼 여전해 충실의 본능 앞에 지금 네
จากนั้นนะคะพี่จะซ่อมหน้าอีกนิดนึงนะคะ ด้วยคอนซีลเลอร์ค่ะ ตัวนี้คือ Essence Cream Concealer นะคะ แล้วก็จะซ่อมใต้ตาแล้วก็รอยสิวใหญ่ๆของเราเนาะ
건 결국 답은 너인데 Tell me why 왜 맘이 맘이 자꾸 흔들리니
คอนซีลเลอร์เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก่อนที่เราจะลงแป้งเนี่ย เดี๋ยวพี่จะลง blush cream นิดนึง แล้วพี่อยากได้สีชมพูนมนมอย่างนี้นะคะ เพราะว่าปากแก้มกับปากเขาแบบเหมือนจะเป็นสีเดียวกันเลยนะคะ วันนี้พี่ก็จะใช้ลิปสติกสีที่พี่จะทานะคะ ลงเป็น blush cream ตัวนี้คือ Mivagirl Lipstick Number สามนะคะ เบอร์สามนั่นเอง จะเป็นสีอย่างนี้ ชมพูอมม่วงๆนะคะ ก็เราไม่มี blush สีนี้ แล้วก็ไม่มี blush cream สีนี้ ก็เลยใช้ลิปสติกแทนนะคะ เป็นอะไรที่ง่ายดายที่สุด แนะนำว่าถ้าสาวๆอยากจะเอาลิปมาเป็น blush นะคะ ก็เอาเป็นเนื้อครีมจะดีกว่า เพราะมันจะ blend ง่ายกว่า แล้วก็สีมันก็จะยังดูดู glow นะคะ พี่จะลงช่วงหน้าแก้มเลย ยิ้มนิดนึง อยู่ตรงนี้ปิดท้ายขั้นตอนการลงผิวหน้านะคะ ด้วยแป้งฝุ่นค่ะ วันนี้นะคะ พี่ใช้ Mivagirl Lovely Skin Loose Powder นะคะ นี่มันก็จะเซตทุกอย่างให้ดูเนียนขึ้น แล้วก็ไม่มันด้วย เซตผิวหน้าเรียบร้อยนะคะ เรามาถึงขั้นตอนการเขียนคิ้วค่ะ คิ้วของสาวๆเกาหลีนะคะ เขาก็จะเป็นเส้นตรงแล้วก็จะไม่ได้เข้มชัดเหมือนบ้านเราเท่าไหร่นะคะ พีชก็เลยจะลงแบบฝุ่นนะคะ ให้มันดูฟุ้งๆนะคะ อันนี้นะคะ พีชจะใช้ palette เขียนคิ้วจาก Mivagirl นะคะ ตัวนี้คือ Sexy Eyebrow นะคะ นี่เป็นอย่างนี้ มันก็มีสี สีที่ค่อนข้างเข้มมาให้ พี่จะใช้ประมาณสองสีตรงนี้นะคะ จริงๆสาวๆก็ไม่ต้องตามแบบซะทีเดียวนะคะ เราก็เขียนให้คิ้วมันเข้ากับตัวเรานะคะ วันนี้เดี๋ยวพี่จะใช้แบบฝุ่น ค่อยๆถมเบาๆ ไม่นั้นเดี๋ยวมันจะดูหนาจนเกินไปนะคะเสร็จแล้วนะคะ คิ้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็พีชเน้นแบบซอฟต์ๆให้ดูหวานๆนะคะ ไม่ได้ดูเข้มจนเกินไป ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เพื่อความเนียบนะคะ เดี๋ยวพี่จะใช้คอนซีลเลอร์นะคะ ในการเก็บรายละเอียดช่วงขอบคิ้วนิดนึง ให้มันตรงมากยิ่งขึ้นนะคะ จากนั้นนะคะเรามาแต่งตากันค่ะ ตาวันนี้นะคะพีช เห็นในลุคเขาก็จะมีแบบ shimmer วิ้งวิ้งแบบสุดๆเลยนะคะ เริ่มต้นนะคะเราจะใช้ eyeshadow cream ที่เป็น glitter ประมาณนี้นะคะ อันนี้ของ Etude House เป็น Look at My Eye Cream Eyeshadow นะคะ เพิ่มความวิ้ง อย่างที่สุด จากนั้น palette แต่งตาวันนี้นะคะ พี่จะใช้ mivagirl Butterfly Love Eyeshadow Palette นะคะ นี่ สีสวยหวานมากเลย แต่ว่าเราจะใช้สีทองตรงนี้นะคะ ก็ ทาทั่วเปลือกตาเลยนะจ๊ะ ใช้สีเดิมนะคะ เดี๋ยวพี่จะลงช่วงขอบตาล่าง จากนั้นนะคะเราจะใช้อีก palette หนึ่งค่ะ อันนี้เป็นเบอร์สี่นะคะ mivagirl Butterfly Love Eyeshadow เช่นเดียวกัน เมื่อกี้นะคะ เป็นเบอร์หกเนาะ ตัวนี้จะเป็น Neutral Tone ซะส่วนใหญ่นะคะ เดี๋ยวพี่จะใช้สีน้ำตาลตรงนี้ นะ ช่วงบริเวณหางตาเล็กน้อย จากนั้นนะคะ เราจะใช้สีน้ำตาลเข้มอันนี้นะคะ ลง บริเวณขอบตาล่าง แค่ประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องเข้ามาเยอะมาก เขียน liner กันนะคะ วันนี้เราใช้อายไลเนอร์สีน้ำตาล ตอนนี้คือโอลาลาอายไลเนอร์ บริเวณขอบตาล่างก่อน สำหรับอายไลเนอร์ด้านบนนะคะ พี่จะใช้สีน้ำตาลเข้มอันนี้นะคะในการลง โดยที่เราจะฉีดน้ำแร่ที่แรงนิดนึง แล้วหลังจากนั้นนะคะก็จะแตะลงไปที่เนื้ออายแชโดว์เลย มันก็จะทำให้สีอายแชโดว์เนี้ยชัดแล้วก็เข้มขึ้นนะคะ
짠해. 난 애가 타고 또 타 사냥감 찾아 한눈 파는 너. 수백 번 밀어내야 했는데 수천 번 널 떠나야 했는데.
เพิ่มความวิ้งให้สุดๆนะคะ พีชจะใช้ Cosluxe นะคะ Trust Me Wing Eyeliner สีทอง คือ glitter นะคะ จะอยู่ช่วงประมาณขอบตาตั้งช่วงกลางๆเนาะ พีชก็จะลง ปิดท้ายกันด้วยการปัดมาสคาร่านะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้าส่วนที่เหลือกันค่ะ มาสคาร่าวันนี้นะคะ Lash Princess Mascara นะคะ
우, 넌 자유로운 영혼 여전해 충실해 본능
เสร็จแล้วตานะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ พี่จะปัดกรอบหน้านะคะ ด้วย bronzer นิดนึง ให้หน้ามันไม่ ขาวบานขนาดนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะลงช่วง ไม่ต้องเน้นช่วง โหนกแก้มหรือว่าอะไรนะคะ เราปัดแค่กรอบหน้า เนาะ จากนั้นนะคะก็ลอยดั้งค่ะ Tiffany เขาจมูกโด่งมากนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราต้องเพิ่มความโด่งให้กับจมูกของเรานะคะ เดี๋ยวพี่นะคะจะเพิ่มความ glow ช่วงแก้มนิดนึงนะคะ หลังจากที่เราลงลิปสติกเป็น blush cream ไปแล้วนะคะ พี่จะใช้ตัว MIVAGirl Kiss Kiss Velvet Blusher นะคะ ตัวนี้เบอร์สี่จะออกสีพีชนิดนึง เพราะว่าพี่คิดว่าพีชชมพูมากคงไม่ไหว ก็เลยอาจจะแตะช่วงหน้าแก้มนิดนึงให้มันดู glow ขึ้นนะคะนี่ สำหรับลิปสติกวันนี้นะคะพี่จะใช้ทั้งหมดสองสีด้วยกันนะคะผสมกัน ลิปสติกวันนี้นะคะก็คือ MIVAGirl Kiss Kiss Velvet Lipstick นะคะพีชจะใช้เบอร์หนึ่งชมพูนูดๆนะคะ กับ เบอร์สามนะคะที่เราปัดแก้มไปเมื่อกี้นะคะ เป็นชมพูหวานๆอมม่วงเนาะ จากนั้นนะคะเดี๋ยวพี่จะลงเบอร์สามนะคะ ช่วง จากข้างในออกมาข้างนอก
우, 너와 나 처음 만났을 때 우, 마치 사자처럼 맴돌다 기회를 노려 내 맘 뺏은 너.
จบแล้วนะคะสำหรับลุคของ Tiffany Girl Generation นะคะจาก เอ็ม วี Lion Heart หวังว่าทุกคนจะชอบลุคนี้กันนะคะ ก็อาจจะเป็นลุคที่ดูแปลกใหม่มากๆเลยสำหรับพีทนะคะ แล้วก็ เอ่อเป็น How to ที่สองแล้วสำหรับผมสีเข้มนะคะ หวังว่าจะถูกใจหลายๆคนกันนะคะ ถ้าใครชอบวิดีโอนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe channel ของพีทนะคะ ผลิตภัณฑ์ทั้งหมดที่พีทใช้ในลุคนี้พีทจะใส่ไว้ในกล่อง description box ข้างล่างนะคะ ก็เข้าไปดูกันได้เลย แล้วถ้าใครอยากติดตามพีทนะคะ ก็เข้าไปได้ที่ Facebook แล้วก็ ไอ จี wonderpeach นะจ๊ะ เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ วันนี้พีทขอตัวลาไปก่อน วันนี้สวัสดีค่ะ
Tell me why 왜 맘이 맘이 자꾸 흔들리니? 난 여기 여기 네 옆에 있잖니. Lion Heart 곤히 잠자는 나의 코끝을 baby.